สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมTORAนักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่ครับอ่ามาเป็นแพ็คแบบนี้เลยนะครับ นั่นก็คือโดราเอมอนครับ เป็นของ BIGGA นะครับ ทุกคนอ่านี่ครับผมโดราเอมอนนะครับนี่ครับ วันนี้ผมก็ได้มาหนึ่งแพ็คด้วยกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแพ็คออกมาก่อนนะครับ ทุกคนแล้วจะได้ดูกันครับว่า รุ่นนี้แถมอะไรกันนะครับอ่านี่ครับ แกะแพ็คออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ขออนุญาตเรียงขนมสักครู่เดียวครับ เพื่อความสวยงาม และเราจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับว่า BIGGA โดราเอมอนรุ่นนี้แถมเป็นของแถมอะไรนะครับผมอ่านี่ครับ ซองโดราเอมอนก็น่ารักดีนะครับ มาครบแก๊งเลยนะครับผมอ่านี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียงเพื่อความสวยงามสักครู่เดียวครับ ตอนนี้ก็เรียงเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับนี่ครับ BIGGA โดราเอมอนรับเลยแทททูโดราเอมอนนะครับผมมี เจ็ดสิบสอง แบบให้สะสมด้วยกันนะครับอ่าซองก็จะเป็นแก๊งโดราเอมอนแบบนี้นะครับผมมาครบทุกตัวเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีซองใส่สติกเกอร์แทททูหนึ่งซองนะครับ ติดมาอยู่แบบนี้นะครับผมอ่านี่นะครับ วันนี้ผมก็ได้มาหนึ่งแพ็คในหนึ่งแพ็คก็มีทั้งหมด สิบสอง ซองด้วยกันนะครับ ทุกคนอ่าเดี๋ยวเราจะแกะซองสติกเกอร์แทททูออกจากซองขนมกันก่อนนะครับ แล้วเราจะได้มาแกะดูไปพร้อมๆกันนะครับ ทุกคนว่าวันนี้เราจะได้เป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวขอตัวแกะสักครู่เดียวครับ ตอนนี้เราก็แกะออกมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด สิบสอง ซองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าแต่ละซองเราจะได้เป็นสติกเกอร์แทททูอะไรกันบ้างนะครับ เรากำลังเริ่มกันที่ซองแรกเลยครับอ่าแกะออกมาแล้วครับ นี่ครับผมอ่าในหนึ่งซองก็จะมีหนึ่งแผ่นนะครับหนึ่งแผ่นก็จะมีสี่แบบนะครับ ทุกคนอ่านี่ครับสี่แบบแบบนี้นะครับ มีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง แบบให้สะสมนะครับอ่านี่ครับ เป็นอันนี้ก็จะเป็นลายโดราเอมอนรูปแบบต่างๆนะครับอ่าท่าทางต่างๆนะครับซองแรกผ่านไปนะครับ เรามาดูซองต่อไปกันเลยซองนี้เราจะได้เป็นอะไรเอ่ยอ่าฉีกเลยครับผม ซองนี้เราจะได้เป็น โอ้ นี่ครับเป็นโดราเอมอนกับโดรายากินะครับอ่าแล้วก็น้องโดราเอมอนชกมวยกับน้องโดราเอมอนติ่มแป้นะครับผมอ่า เราไปดูซองต่อไปกันเลยครับ อ่าซองนี้เราจะได้เป็นแบบไหนนะครับผม อ่า นี่นะครับ ออกมาแล้วครับผม โอ้ซองนี้ซ้ำนะครับผม อ่า ซ้ำกับซองแรกนะครับ ที่เราเปิดไปนะครับ อ่า นี่ครับ มาแล้วครับ ซ้ำหนึ่งใบนะครับ อ่า เรามาดูต่อกันเลยครับ อันนี้เป็น อู้ อันนี้เป็นชิซูกะกับไจแอนนะครับผม อ่า นี่ครับ เป็นท่าทางต่างๆนะครับ อันนี้ไม่ซ้ำนะครับผม อ่า มีไจแอนร้องเพลงด้วยนะครับ นี่ น่ารักดีนะครับผม ต่อไปเลยครับผม ซองนี้เราได้เป็น โอ้ นี่ครับ อันนี้ไม่ซ้ำเลยนะครับ อันนี้มาซูเนโอะไจแอนโนบิตะแล้วก็โดราเอมอนนะครับ แต่ลายโดราเอมอนอันนี้จะซ้ำนะครับผม อ่า ลายชกมวยนะครับ ต่อไปเลยครับผม อ่าซองนี้เราจะได้เป็นอะไรเอ่ย อ่าซองนี้เราได้เป็น โอ้ซ้ำนะครับผม อ่า นี่ครับผม ซ้ำสองใบแล้วนะครับ อ่า ต่อไปไปเลยครับผม อ่า ต่อไปเลยครับ สองนี้เราจะได้เป็นแบบไหนกันเอ่ย อ่าสองนี้ไม่ซ้ำนะครับทุกคน นี่ครับผม เป็นโดราเอมอนเล่นวอลเล่นะครับ ไจแอนนะครับ แล้วก็ผองเพื่อนนะครับผม อ่า ครบแก๊งนะครับ แล้วก็โดเรมี่นะครับ น่ารักมากๆเลย อ่า ต่อไปเลยครับทุกคน นี่ครับ สองนี้จะได้เป็น โอ้สองนี้ก็ซ้ำอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้ซ้ำสามใบแล้วนะครับ ทุกคน อ่าสี่ใบแล้วครับ อ่าซ้ำสี่ใบแล้วนะครับ อ่า ต่อไปเลยครับผม อ่าสองนี้เป็นอะไรเอ่ย โอ้สองนี้เป็นชิซุกะซูเนโอะแล้วก็โนบิตะสองใบนะครับ อ่า นี่ครับ น่ารักมากๆเลย อ่า เรามาดูกันต่อเลยครับ สองนี้เป็น โอ้สองนี้ก็ซ้ำอีกเช่นเคยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ซ้ำห้าใบแล้วนะครับผม นี่ครับ อ่า ซ้ำห้าใบแล้วนะครับ นี่ครับผม ต่อไปเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา อ่า สองนี้เราได้เป็น โอ้อันนี้ไม่ซ้ำนะครับผม อ่า นี่ครับ เป็นลายต่างๆนะครับ แต่ไจแอนร้องเพลงนี่ก็จะซ้ำแล้วนะครับ เพราะเราได้ไปแล้ว แต่ในหนึ่งใบเราก็ถือว่าไม่ซ้ำนะครับ เพราะอีกสามใบเรายังไม่ได้นะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้จะเป็นโดเรมี่นะครับ อ่าสองตัวเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นซูเนโอะกับไจแอนนะครับ นี่ ใครที่ชื่นชอบโดเรมอนนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ต้องไปหาสะสมกันนะครับผม อ่า นี่ครับ เราก็ซ้ำมาทั้งหมดสี่ใบนะครับผม อ่า นอกนั้นก็ไม่ซ้ำนะครับ อ่า ถือว่า คุ้มอยู่นะครับผม อ่า ต่อการสะสมนะครับ อ่า นี่ครับผม รับเลยแทททูโดเรมอนสี่ชิ้นในหนึ่งซอง มีเจ็ดสิบสองแบบให้สะสมนะครับ บิ๊กก้าโดราเอมอน เดี๋ยวเรามาฉีกดูขนมมาเลยครับ อุ้ย นี่ครับผม ก็เป็นข้าวโพดอบกรอบรสช็อกโกแลตนะครับ อืมงำงำงำอุ้ย อร่อยดีนะครับผม อ่า นี่นะครับ นี่ครับผม โดราเอมอน BIGGA นะครับ แถมสติกเกอร์แทททูเจ็ดสิบสองแบบให้สะสมนะครับ ใครที่ชื่นชอบโดราเอมอนนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ต้องมีไว้ในสะสมนะครับผม อ่า สามารถไปหาซื้อได้ที่ห้างแมคโครทุกสาขาเลยนะครับ เป็นแบบแพ็คแบบนี้นะครับผม อ่า นี่ครับ เราก็จะได้เป็นสติกเกอร์แทททูแบบนี้นะครับ มีหลายแบบหลายลายให้สะสมด้วยกันนะครับผม อ่า นี่ครับ นี่ครับ BIGGA โดราเอมอนนะครับผม วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ